โอ้ มาว่าจะมาฟังเครื่องเสียงก็สักหน่อย จบแล้วบ่
จบแล้วครับ
โอ้
ครับครับ
วันนี้มา หามงคลซาว
ของสามตัวดังอย่างดีเลย
มงคลซาว
เสียลุยเสียลุยต้อง เสียลุยต้องมาบริจาคให้โรงเรียนเครื่องนี้
ฮะ
อ๋อ
โอ้
สวัสดีครับ โอ้ทำไมมาตอนปิดงานพอดีเลย
มาตอนปิดงานพอดีเลย
เพิ่งปิดเมื่อกี้เอง
โอ้โห
เดี๋ยวผมไปหาหยาให้ง่วงกันเลย
เพิ่งปิดเพิ่งปิด
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาหยาให้ง่วงกันเว้ยง่วงไปกิน
โอเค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 
<coughs> อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมครับผม สวัสดีไปยัง เอฟ ซี
ครับให้หลานนะคุณ
ช่องเสียงนุ้ยเครื่องเสียงบุรีรัมย์ เอา
มาตอนจบพอดี
วันนี้มาตอนจบ โอ้โห
อดฟังของดีเลยใช่ไหม
อันนี้นี่มาออกงานอะไร
อ่าเป็นงานเกษียณครับ
งานเกษียณ
เกษียณครับผม
เกษียณคุณครู
ใช่ครับ
อ๋อ
เอาครับครับขอบคุณหลายครับ
ดีครับ วันนี้มาในชุดของอะไร
ผมมาชุดอ่าสามคูณสองเนาะ
สามคูณสอง
เวที ครับแล้วก็เวที
อ๋อ มีเวทีนี้หลังคาใครเนี่ย
วีละของเสียยุทธเนี่ยครับยุทธ
อ๋อจัดยุทธบ่
ครับผม
เออเนาะ
เสียยุทธเสียยุทธ
กรึบเลย
ทีมงานครับทีมงาน
ทีมงานเสียยุทธจากบ้านไหนเสียยุทธเนี่ย เฮ้ยประยุทธ์
เสียยุทธมาอะไรนะ
อยู่ไหน
โอเคสุรินทร์
คุกแสะสุรินทร์
สไลด์สุรินทร์
อ๋อ
แจ็คเก็บ
เอาไหนๆมาแล้วก็เดี๋ยวถ่ายทำกันหน่อย
อ่ะครับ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 
<coughs> วันนี้ก็ เอา ออกงานแบบบ้านๆเนาะ
ใช่ครับมินิมินิครับ
มินิมินิย่อมเยาวครับผม
ครับราคาย่อมเยา
ก็มีบริการหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรถแห่แล้วก็เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผม ทีมงาน
มงคลซาวครับ
มงคลซาวเนาะ
ครับผม
เอ่ออันนี้ โอ้โหระบบระบบเขาเนี่ยเนาะโอ้โหดิจิตอลหมดเลยนะ
ครับ
อนาล็อกแทบจะไม่มีแล้วนะครับ
อันนั้นเราก็
มีอะไรบ้างอนาล็อก ส่วน mix
ก็น่าจะ
ไม่มีบ้างเนี่ยโอ้โหแต่
ครับ
mix ของมงคลซาวนี่ใช้ดิจิตอลนะครับผม cross ของอะไร
คอร์สก็วันนี้ใช้เป็น Audio Flex ครับ
ออเดียส
Audio Flex
โอ้โห ตัวนี้แบรนด์ดีเหมือนกันนะ
แบรนด์ดีครับ
ราคาแพงไง หลักแสนนะตัวนี้ แล้วก็
ตัวนี้ก็จะเป็น cross ดิจิตอลเหมือนของมารานี่
ดิจิตอลไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ครับวันนี้
งานนี้ไม่ได้ใช้นะครับผม
ครับเพราะว่าไอชุดนี้มันอ่าจูนตัวนี้ไว้แล้ว
อ๋อ
อ่าตัวนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้จูนกันเลยเอาใช้ตัวนี้ตัวเก่าก่อนครับ
ยังไม่ได้จูนเลยเลยอ๋อ ก็คือ
นี่จะน่าจะไว้ใช้บนรถแห่
เนี่ยนะ โอ้โห
ครับ
แม่ ไปจัดงานอะไรนะ สัมมนาอะไรนะ
ครับสัมมนาไออบรมมารานี่
อบรม ได้ของขวัญพิเศษเลยโอ้โห
ใช่ครับ ก็ที่อาจารย์หลุยจัดอบรมที่นางรอง
อ๋อ
ก็พอดีเลยครับจับรางวัลได้โชคดีมาก
อืม อืมอืมอืม อ๋อ ไอตัวนี้ได้ที่นางรองเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
จัดอบรมอยู่นางรองครับ
ครับ แล้วก็ หัวใจหลักของเขาก็นี่นะ power ครับผม
อ๋อ ก็จะเป็น power นะครับ วันนี้เป็นสามทางครับ
ใช้ของทาร์ป สามทางเลยวันนี้
ครับผมระบบสามทาง
ย่า
ก็จะเป็นอันนี้ไอสิพันขับแหลม
อันนี้นะครับที่ขับแหลม
ครับขับแหลม
อืม
แล้วก็ไอคันนี้ขับกลาง
ขับกลาง
แล้วก็หาเมกาเก้าพันสองตัวนี้ขับ
เบส
low
โล
ข้างหนึ่งเลย
อ่าอ่า
ตัวนี้มอนิเตอร์ครับ
อ๋อแสดงว่าเบสใช้ข้างเดียว
ใช่ครับเด็กข้างเดียว
ตัวนี้มันสามารถคุมได้กี่ตู้เนี่ย
ก็ข้างละสี่ครับ
สิบแปดข้างละสี่เลยอ๋อ
ใช่ครับได้ครับแต่ข้างละสี่
อันนี้ข้างเดียวก็ข้างละสี่จบเลยเนาะ
ครับผม พวกอ่าเป็น mono ทำเบ็ดเป็น
อืม
mono เอา
อ่า โอ้โหใช้ของทาร์ปหมดเลยนะ power ของมงคลซาวด์นะครับผม
ทำทั้งหมดเลย
ก็ระบบของเขาก็เซตดีเหมือนกันนะ
ครับ
อ่าแล้วฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็จะมีปลั๊กไฟครับ
อ่า
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นไมลอยของ เจ แอล
โอ้
นี่ก็จะเป็น ไม่รู้ว่าศัพท์ภาษาเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ตัวนี้
คอย
พี่นาไปซื้อไหม
ฮะ
ศัพท์นี่
พี่นาไปซื้อ
จินาอะไรชื่ออะไร
ซิมาไลเซอร์เขาไว้สำหรับ
แต่แต่ดีมากเพิ่งผมเพิ่งได้ลองงานนี้แหละครับ
นี่นะ
ถูกใจเสียงมากเลย
อ๋อ ต้องจัดแล้ว
ผมว่าผมว่าผมว่าจะถอดออกอยู่นะ
นี่นะ
ถอดไปเก็บบ้านนะ
อันนี้ อันนี้ของใคร
อันนี้ของอาจารย์หลุยครับ
ของอาจารย์หลุย
ครับผม
อาจารย์หลุยนี่ปกติรับงานประเภทไหน
ก็เป็นงานเครื่องเสียงทำตู้ ทำตู้ลำโพง
อ๋อ งาน sound ได้ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ sound ของอาจารย์หลุยบ่
อ่านี่ซาวคาราเกะของอาจารย์หลุยครับ
อ๋อ sound ของอาจารย์หลุยเนาะ ก็ Extreme
ครีมแท้
แท้เลยนะ
ครับผม
เบสนี่เหอไม่ต้องพูดถึงนะ
ไม่ต้องพูดถึงเสียงดีครับกีตาร์สด
ยังดีแน่นอนฮะ
กีตาร์สดเลย
กีตาร์สดเลย
ครับ
ผมเคยใช้ของหนึ่งซาวโปรนครปฐมนะ
อ๋อเป็นแยกลายใช่ไหม
ซื้อมาก็หลายหมื่นเงินตอนนั้นอ่ะ <laughs> ทุกวันนี้ไม่ได้แยกแล้ว
แยกลายนะ ขี้เกียจยกใช่ไหม มันต้องยก
<laughs> เออ
ผมใช้เพลง เอ็ก เอ็ม เค อ่ะ
อ๋อดีครับ เอาอยู่อาจารย์รับงานแถวไหนบ้างฮะ
แถวแถวนี้นะครับแถว
งานทั่วไป
รับแต่แถวบ้านนสุรินทร์บุรีรัมย์
ไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่นะวันนี้ช่วยส่วนใหญ่งานช่วยครับ
อ๋อ เอางานช่วยงานช่วย
เพราะอาจารย์จะเป็นอาจารย์สอน
เป็นอาจารย์ด้วยอ๋อมีงานช่วยเนาะ
แต่ตอนนี้โรงเรียนอาจารย์น้ำท่วมแล้ว
อ๋ออ๋อเอา
น้ำท่วมแล้ว
<laughs> น้ำท่วมแล้วเนาะ
บ้านชำระไงบ้าน
อ๋ออ๋ออ๋ออ่า
น้ำท่วมทุกปีครับ
โอเคอันนี้ก็ เรามีเครื่องเสียงเนาะเราไม่ต้องไปทำเวทีเองแล้วนะ
ใช่ครับ
เราเช่าเพื่อนเพื่อนมา
เช่าเขาเอา เช่าทีมงานเอาดีกว่า
เออเอาเอามาได้จะได้รวมกันเนาะ
ถ้าทำเองไม่ไหวแน่นอน
ไม่ไหวครับแบบนี้แบบนี้เวทีชุดนี้นี่เขาเขาคิดค่าเช่ายังไงทราบไหม
ก็เวทีชุดนี้ก็ประมาณสามพันถึงสามพันห้า
สามพันถึงสามพันห้าเนาะ
ครับผมแล้วแต่ระยะทาง
อ่าเดี๋ยวมาทางนี้หน่อย
จะเป็นเวทีหกเมตร
หกเมตร
ครับมีพร้อมหลังคา
หกคูณหกบ่
น่าจะหกคูณหก
อ๋อโอ้โหเวทีมีหลังคาแบบนี้หน้าฝนสบายเนาะ
ครับใช่ครับ
อ่าของอาจารย์อะไรนะ
อ่าเสียยุทธ
เสียยุทธ
ครับผม
อ่าเสียยุทธนะครับเดี๋ยวยังไงเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้คลิปนี้เอาเดี๋ยวมาด้านหน้า
ครับผม
เอางวดนี้ไม่ได้เอาตัว
วันนี้วันนี้ไม่ได้เอาตัวนั้นมาครับ
ไม่ได้เอาไมเจอร์มาไหม
เอาของอาจารย์หลุยมาว่าเป็นงานของอาจารย์หลุยผมต้องเอาตู้อาจารย์หลุยมา
อ๋ออ๋อนี่อาจารย์หลุย <laughs> สูตรของอาจารย์หลุยนะครับผม
ครับ
อ๋ออ๋อนี่ของอาจารย์หลุยเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้ที่ใช้รถแห่คันนั้นก็อาจารย์หลุย
ใช่ครับผม
ของอาจารย์แกเนาะ
เห็นเห็นแต่สติ๊กเกอร์เหลืองๆก็ใช่เลยครับ
อ๋อนี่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 แบรนด์ของอาจารย์หลุยนะครับ เออ อาจารย์หลุยมีอาจารย์หลุยทำตู้ด้วยบ่
ทำตู้ขายครับ
ทำตู้ขายด้วย
ใช่อาชีพหลักของอาจารย์หรือก็ทำตู้แล้วก็ขายพวกอุปกรณ์ตู้ลำโพง
อ๋ อ อืม
ทุกอย่างเลย
โอ้อาจารย์หลุย
ชุดแขวน ทุกทุกอย่างอุปกรณ์ทำตู้ลำโพง
อ๋อ นี่ครับงานนี้ มงคลซาวด์ใช้ ตู้กลางของอาจารย์หลุยส่วนเบสก็ของอาจารย์อะไร
อาจารย์พืชนี่แหละ
อาจารย์พืช <laughs>
เบสโบราณครับเบสโบราณ
เออสูตรนี่สูตรสูตรโบราณเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้น่าเปิดไหม
หน้าเปิดครับ
น่าเปิดเนาะ
ใบละดอก สิบแปดรูดอกเดียว
อ๋อ สิบแปดดอกเดียว
ครับ
อ้าวแล้วไอ้ยังไงอ่ะ
ก็ดอกอยู่นี้
อ๋ออืมอืม เอาแล้วก็มีมอนิเตอร์เนาะ
มอนิเตอร์สองใบครับ
มอนิเตอร์สองนะครับผมแบบนี้ทุกวันนี้บ้านเราไม่จำเป็นต้องใช้เวทีใหญ่เนาะ
ใช่ครับ ประมาณนี้ก็
งานแบบย่อมเยานะครับผมนี่
พอดีเลย
นี่มอนิเตอร์ครับ นี่ครับ โอ้โห ขับสามทางครับผม สามทางเบสกลางแหลมนะครับผมแล้วก็ เวทีของอาจารย์ยุทธนะครับผมโอ้
เสียยุทธน่าจะไปงานต่อได้เสียยุทธ
เสียยุทธนี่งาน
เสียยุทธงานเยอะ
หลายงานหลาย
เจ้าภาพเจ้าภาพโทรโทรมาตามแล้วกดข้าวแล้วเสียยุทธ
เออจะไปเล่นกันตรึมที่ไหน
จอมพระวะเสียยุทธไป
จอมพระ
จอมพระครับ
แบบนี้แหละครับ อ่ามีงาน ใกล้ๆนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์นะศรีสะเกษ ก็ติดต่องานกันได้ครับผมก็งานเวทีเครื่องเสียงนะครับนักร้องก็จ้างมา แบบนี้แหละครับสมัยแต่ก่อนนี่เจ้า เจ้าของเครื่องเสียงนี่จะเป็นหัวหน้าวงนะครับ
ก็ฝากติดตามด้วยครับ
นายจะหานายจะหานักร้องนายจะหาเครื่องดนตรี นายจะหาเวที ต้องซื้อเวทีของตัวเองอะไรสมัยแต่ก่อนเนาะ
ใช่ครับ ไม่ต้องทำเอง
ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วครับผม
ไม่ต้องทำดีกว่าครับ เราเช่าทีมงานดีกว่าครับ
เเรา เรามีเครื่องเสียงเราเอาทีมงาน
ใช่ครับ เวลาทีมงานเครื่องเสียงโอ้ยเวทีเขารับงานเขาก็จะได้แบ่งงานเราด้วย
อ่า ใช่ใช่ พอเวทีมีงานก็แบ่งงานแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับ ถ้าทำตัวเองทั้งหมดไม่ไหวแน่นอน
อืมดีครับนี่คือ
แน่นอน
แบบเอ่อ วัยรุ่นยุคใหม่ครับผมต้องมีการที่เรียกใจกว้างหน่อยนะอย่าไปใจแคบเหมือนสมัยแต่ก่อนนะ
ใช่ครับเป็นทีมงาน ครับ
อะไรก็เอาไว้หมด
โอ้ไม่ได้ครับ
ทั้งเครื่องเสียงทั้งเวทีทั้งนักร้องทั้งโอ้โห
ไม่ได้ ได้ครับไม่ได้
คือแบบเหนื่อยนะ
ถ้าไทยถ้าใครทำได้มันก็ดี
เออ
มันเยอะแต่มันเหนื่อยมาก
ก็คือ เหนื่อยเนาะ
ครับ
ใช่
เฉพาะเครื่องเสียงอย่างเดียวก็โอ้บางงานก็
เออ ใช่ใช่ใช่
เหนื่อยแบบ อืม
คือถ้าถ้าเรามีแต่เครื่องเสียงเราก็สามารถติดต่อเวทีเข้ามาได้
ใช่ครับ มันเป็นชุด
หรือว่าเวทีเขามีเขาก็สามารถดึงเครื่องเสียงเราไปได้ในเขตพื้นที่นะครับ เออดีครับ เอา ก็ ถือโอกาสแวะมาชมนะครับผมวงการเครื่องเสียงบ้านเราครับกำลัง เกิดขึ้นมาเยอะๆเลยเอาทราบข่าวว่าแอบไปทำรถแห่มาด้วยใช่ไหม
ครับผมกำลังทำอยู่
โอ้โห
อีกไม่นานครับ อีกไม่นานก็เสร็จ
อีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวเขาจะได้ชมรถแห่ของมงคลซาวด์
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ
แหม่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
รถแห่นี่เห็นว่าไปทำอยู่ที่ไหนนะซุ่มๆอยู่นะ
โมเดิร์นบัสครับ
โมเดิร์นบัสโอ้
โมเดิร์นบัสราชบุรีครับ
โมเดิร์นบัสเนี่ยเป็น เป็นเหมือนมือหนึ่งของ
ใช่ครับ เป็นกระบี่มือหนึ่งของเมืองไทย
วงการเมืองไทยเลยนะเขาทำรถบัสด้วยแล้วก็ทำรถแห่ด้วย
ใช่ครับ รถแห่ด้วยครับ
รถบัสที่สวยๆที่เราเห็นวิ่งแบบมีโหนกมีนูนแล้วนะของแกเลยเนาะ โอ้โหว้า
ครับผม
อุลตร้าแมน อ๋อเอ้ากำหนดวันรับรถประมาณช่วงไหน
รับรถประมาณกลางกลางเดือนหน้าแต่ เดือนหลังจากปลายเดือนตุลาน่าจะรับงานได้แล้ว
อ่าอ๋อ ดีครับ
ก็เอารับรถมาก็ต้องเดินระบบเสียงก่อน
เดินระบบเสียงก่อน
ประมาณเดือนพฤศจิกาน่าจะโอเคน่าจะรับเริ่มรับงาน
อืมแจ๋วเลยแจ๋วเลยแม่ โอ้โหใกล้จะได้ชมแล้วครับผมบ้านเราก็น่าจะเป็นคันแรกด้วยที่ออกแบบมา อ่าเป็นระบบรถแห่ส่งมินิบัสเลยนะมินิบัส
มินิบัส
ก็ จะสวยสดขนาดไหนครับผมเดี๋ยวก็ติดตามชม
รอชมครับรอชม
ติดตามชมนะครับผมตอนต่อไปนะครับผม
เดี๋ยววันเดี๋ยววันรถมาเดี๋ยวเชิญเสียนุ้ยมาด้วยครับ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะติดตามไปนะครับผมนะ <laughs> เอาโอเคไม่เป็นการเสียเวลายังไงก็ฝากเบอร์โทร
ครับผม อ่าก็ฝากไว้ด้วยครับ
อืม
ต้องการรถแห่เครื่องเสียงเวทีนะครับดนตรี
อ่า อืม สด
อ่าก็
สดซาวหมดเลย
ยังไงก็
อ่ะ
อ่ามีครับสดซาวอิเล็กโทรนคอม
อ่าอ่ะ
ก็มีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างเลยนะ
ครับผม
อืม
ก็ติดต่อกันได้ครับผมที่เบอร์โทรศูนย์
ติดต่อ
แปด หก แปดเจ็ด
อ่า
สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ครับ
นะศูนย์แปดหก
แปด เจ็ด สี่
อ่า
ศูนย์ แปด แปด เก้า
ศูนย์แปดแปดเก้า
แล้วก็ Facebook ก็มงคลซาวภาษาไทยครับ
อ่ะ มงคลซาวภาษาไทยเนาะ
ครับหรือว่า
และ YouTube อ่ะ
ช่อง YouTube ก็จะเป็นมงคลซาวสตูดิโอ
อ๋อ
นะครับแล้วก็มงคลซาวดัมซิ่ง
โอ้โหอะไรเยอะขนาดนั้นโอ้
<laughs> หรืออีกช่องครับอาราไก Channel
มีอะไรไกลอีกโอ้ มีหลายช่องเหลือเกินนะเอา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 โอเคโอเคครับผมได้แวะมา
ครับ ครับผมเดี๋ยวขอเก็บเครื่องก่อนเดี๋ยวไม่ทันเวทีเขา
อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวฝนมาแล้วฝนจะมาเลยเวทีก็ไปก่อนนะ เอาสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม